ยิ่งแก่ยิ่งหล่อช่วงนี้เทรนด์ daddy กำลังมาแรง ดารารุ่นพ่อรุ่นลุง damage แรงกระชากใจสาวน้อยสาวใหญ่ ใครก็อยากเรียก daddy กันทั้งนั้น แต่เป็น daddy ที่แปลว่าที่รักนะ ไม่ใช่แปลว่าพ่อ เกริ่นมาเบอร์นี้ วันนี้ห้องข่าวบันเทิงจะพาไปส่องเหล่าดาราตัวพ่อรุ่นใหญ่ ที่สาวๆอยากเรียก daddy ที่สุด แม้บางคนจะผันตัวเองไปทำงานนอกวงการแล้วก็ตาม แต่ความหล่อยังคงกระพันเป็นภาพจำของแฟนๆทุกคน เริ่มกันที่คนแรก พ่อของเป็นหนึ่งในมาตาลดา ละครน้ำดีแห่งปี แจ๊บ เพ็ญเพชร นักแสดงนักร้องวัย 49 ปี แม้ละครจบแต่คนดูยังคงสะดุดตากับความหล่อไม่ส่างของคุณพ่อ สาวๆ ตามเปิดวาร์ปกันเป็นแถว หนุ่มกรรชัย ดาราพิธีกรชื่อดัง อายุทะลุ 54 ปีแล้ว แต่ความหล่อยังคงสดใสขึ้นเรื่อยๆ หน้ายังใสปิ๊ง ผมยังดกดำ แถมงานยังฮอตมากอีกด้วย แซมยุรนันท์สดใสในวัย 60 พระเอกรุ่นใหญ่ชื่อดังที่กลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง เรียกว่ารุ่นพ่อแต่ความหล่อยังรุ่นพี่ ความละมุนยังอยู่ครบ และกลับมารับงานละครแน่นเลยทีเดียว ก้องสหรัฐ นักร้องนักแสดงหนุ่มวัย 54 ขวัญใจแม่ยกตลอดกาล การดูแลรูปร่างและสุขภาพยังคงเส้นความหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พีททองเจือ คุณพ่อสายหล่อ พระเอกสุดเข้มในวัย 54 แต่ยังคงรับงานบันเทิงได้สบาย เป็นเพื่อนกับลูกได้อย่างลงตัว ทั้งรูปร่าง หน้าตา และฝีมือการแสดงยังเป๊ะมาก วิทย์ภูธฤทธิ์ นักแสดงนายแบบชื่อดังวัย 53 ที่หุ่นยังเผ็ด และยังมีผลงานละครอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังดูแลสุขภาพได้ดีอีกด้วย เคลลี่ธนภัทร พระเอกวัย 52 หน้าใสปิ๊ง อยู่วงการมานาน ดูแลตัวเองอย่างเฟี้ยว แม้สละโสดแล้ว แต่ความหล่อและความละมุนยังคงอยู่ครบ หนึ่งมาริศ เจ้าพ่อพระเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์ อดีตพระเอกเจ้าของฉายาเด็ดพี่ อายุ 52 ปีแล้ว แต่ยังคงความหล่อไม่เปลี่ยน แถมยังดูแลตัวเองอย่างดี มีรูปร่างสุดแซ่บจนรุ่นน้องต้องอิจฉา ปิดท้ายที่ขวัญใจสาวๆทุกยุคทุกสมัย แอนดริว เกรกสัน นักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษ ปัจจุบันในวัย 44 ปี เขายังคงใช้ชีวิตแบบอินดี้ ภายใต้ความหล่อสไตล์ฝรั่งมาดกวนที่เป็นเอกลักษณ์